สวัสดีทุกคนนะคะ เดือนเมษายนนี้มีวันพิเศษคือวันสงกรานต์ถือเป็นวันปีใหม่ของไทย วันผู้สูงอายุมีวันผู้สูงอายุ วันครอบครัว ขออวยพรทุกคนมีความสุข ความเจริญ สุขภาพกายใจแข็งแรงนะคะ ถ้าใครเดินทางกลับบ้านที่ต่างจังหวัดก็อย่าลืมไปขอพรคุณพ่อคุณแม่ หรือคนที่เลี้ยงคุณมาตั้งแต่เล็ก แล้วก็ขอให้เดินทางไปกลับกันปลอดภัยนะคะสำหรับคุณที่ติดธุระเนี่ยไม่สามารถกลับบ้านได้ก็อย่าลืมโทรศัพท์ไปคุยกับท่าน พรที่คุณขอจากพ่อกับแม่เนี่ยเป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่สามารถจะคุ้มครองปกป้องตัวพวกคุณได้ แต่คุณเองก็ต้องทำความดีด้วยนะ ทีนี้เรามาดูการโคจรของดวงดาวของเดือนเมษายนว่ามีดาวอะไรที่โคจรกันอีก เดือนเมษายนนี้จะมีดาวใหญ่ดวงหนึ่งคือดาวพฤหัสบดีเนี่ยย้ายจากราศีมีนไปที่ราศีเมษเป็นระยะเวลาหนึ่งปีไปอยู่ในตำแหน่งราชาโชค เป็นดวงดาวที่เกี่ยวกับความดีความงาม บุญกุศล สิ่งศักดิ์สิทธิ์ ผู้หลักผู้ใหญ่ พระสงฆ์ ครูอาจารย์ กฎหมาย โชคลาภ การดูดวงเป็นการอ่านจากการโคจรของดวงดาวในเดือนเมษายน เป็นแบบภาพรวม ไม่ได้ดูส่วนตัว จะทำให้ตรงกับบางคน และบางคนก็ไม่ตรงนะคะ ทีนี้มาดูตัวตนของชาวราศีกรกฎกันว่าเป็นยังไงบ้าง ณ เวลานี้ชาวราศีกรกฎเนี่ย น่าจะเป็นคนที่มีเขาเรียกนะ อยู่ไม่ค่อยติดที่หรอก เดี๋ยวจะเดินทางไปตรงนู้นที ตรงนี้ที บางทีไม่ใช่ธุระของตัวเองก็ต้องไปช่วยเขา อาจจะเป็นธุระของญาติบ้าง ธุระของเพื่อนบ้างก็ไปช่วยเขา ประมาณนี้คือกรกฎพูดง่ายๆก็เป็นคนใจดีคนหนึ่งอะ ทีนี้มาดูว่าวันที่แปดเมษายนเนี่ย ดาวศุกร์เนี่ยจะย้ายมาอยู่ที่เรือนราพะ เป็นระยะเวลาหนึ่งเดือน แสดงว่าช่วงนั้นน่ะคุณจะมีโชคลาภจากญาติพี่น้อง อาจจะได้เป็นของกินของสวยของงามหรือเป็นเงินสดก็ได้ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งหรือเพราะว่าราพะเนี่ยหมายถึงความสุขก็ได้ อาจจะมีเนี่ยเพราะพอดีเป็นช่วงเทศกาลสงกรานต์อะไรประมาณเนี้ยก็ได้เจอพบปะญาติพี่น้องจะมีความสุขสนุกสนานกันเกิดขึ้นก็ได้ เดี๋ยวทอนที่ สิบสี่ เมษายนเนี่ย อาทิตย์คุณย้ายไปเป็นมหาอุด อยู่ในเรือนกัมมะ ก็หมายความว่าสำหรับคนที่ไม่มีเขาเรียกไม่มีธุรกิจใดๆของคุณเองนะ คุณน่ะจะได้จากจะได้เงินจากงานของคุณ อาจจะได้จากเป็นโบนัสหรือเปล่า หรือรายได้พิเศษอะไรจากงาน มีเงินพิเศษอะไรขึ้นมา แล้วก็แต่คุณเองก็ แล้วก็ประมาณว่าสำหรับคนที่มีธุรกิจเนี่ย คุณอาจจะต้องเอาเงินไปลงทุนเพื่อให้ให้เกิดประโยชน์คุณเอง เช่น อาจจะขยายกิจการเพิ่มขึ้นก็ได้ แต่ก็ต้องใช้เงินก้อนน่ะ มันก็มีเสีย มีเสียเกณฑ์เสียเงินด้วย ต้องใช้เงินก้อนลงทุนไปขยายกิจการ หรือบางคนเนี่ยอาจจะให้เงินกับ คุณพ่อคุณแม่ มันมีเกณฑ์ทั้งทั้งได้ทั้งเสีย ในระยะเวลาหนึ่งเดือนอะ ตั้งแต่สิบสี่เมษาไปเนี่ยช่วงเนี้ย มีเกณฑ์เสียมีการมีเกณฑ์ได้ของคุณแล้วก็ คุณเองการงานคุณก็ต้องมีการเดินทางอะไรไปการเดินทางเกี่ยวกับงานด้วยบางทีก็อาจจะมีช่วงแบบติดขัดบ้างหรืออาการ หรือมีก็ได้นะ เกิดการเลื่อนนัดการเดินทางก็เป็นไปได้เหมือนกัน ทีนี้ก็มาดูว่าแล้วก็ในวันที่ พอในวันที่ของ วันที่ยี่สิบสามมีนาที่ผ่านมาเนี้ย ดาวเกตย้ายไปอยู่ที่เรือนสหัชชะ เป็นระยะเวลาหกสิบวันคือสองเดือนอะคือสองเดือนแสดงว่าคุณเนี่ยเดี๋ยวอาจจะมีการเดินทางเกิดขึ้น โดยที่คุณไม่คาดคิดแหละอาจจะเดินทางไปกับเพื่อนก็ได้หรือคุณอาจจะได้เจอเจอเพื่อนเก่าของคุณเอง หรือคุณจะมีการเดินทางไปไหว้สิ่งศักดิ์สิทธิ์กับเพื่อนคุณก็ได้นะคะในระยะเวลาหก สองเดือนเนี้ย ตั้งแต่ยี่สิบสามมีนาไปอ่ะ ทีนี้มาดูที่สิบเก้าเมษายน สิบเก้าเมษายนคุณเนี่ย ดาวพฤหัสบดีเนี่ย จะย้ายไปที่นี่แหละที่ราศีเมษละจากราศีมีนไปที่ราศีเมษละเป็นระยะเวลาหนึ่งปีช่วงนี้ งานของคุณเองอ่ะ คุณทำอะไรก็น่าจะมีความสุขกับงานนะถึงจะมีเขาเรียกนะมีมีคนอิจฉาคุณบ้าง แล้วก็ อาจจะเป็นคนอิจฉาคุณ แต่คุณก็ตั้งใจทำงานคุณเนี่ยคุณงานคุณก็ปีนั้นงานคุณก็ประสบความสำเร็จ มีผู้ใหญ่คอยสนับสนุนอยู่แล้วก็บางทีถ้าคุณ ไม่สบายเนี่ยมันอาจจะเกิดจากการงานคุณไม่ใช่ว่าเกิดความเครียดจากการงานคุณได้แต่ไม่เป็นไรคุณรักษาหายไม่เป็นอะไรมากเพราะว่า ดาวดีเนี่ยอยู่ตำแหน่งที่ดีเนี่ยเหมือนกับได้หมอดีได้อะไรเงี้ย รักษาหาย แต่ก็ระวังถ้าคนอิจฉาคุณหรืออะไรเนี่ยเขาทำอะไรคุณไม่ได้หรอก คุณก็ไม่ต้องไปกังวลอะไรคุณก็ทำใจให้สบาย ไปเรื่อยๆของเราทำงานรับผิดชอบในหน้าที่ของเราไปเถอะ คุณตั้งใจปีนี้คุณทำงานดีๆนะเดี๋ยวปีหน้ามันก็จะมีเรื่องดีๆเกี่ยวกับเรื่องงานของคุณอีก พอดาวดีเขาอยู่ตรงนี้ปีหนึ่งเนี่ยเดี๋ยวเขาจะย้ายอ่ะ คือทำไปเลยตอนนี้คือผู้ใหญ่เห็นความดีของคุณเองแต่ก็มีระวังนะคะระวังผู้ใหญ่บางคนเนี่ยเขาอาจจะไม่ชอบ ขี้หน้าคุณได้ อันนี้มันมีเป็นไปได้ต้องระวังเหมือนกัน ทีนี้มาเรื่องของการงานมั่งช่วงเนี้ยเอ่อดาว ดาวเจ้าเรือนการงานคือดาวอังคารคุณเนี่ยอยู่ในเรือนวินาศ หมายความว่ามันงานคุณในช่วงนี้ตั้งแต่ สิบสอง หรือ สิบสาม มีนามาเนี่ย งานคุณน่ะน่าจะมีก็ได้ มีอุปสรรคบ้างนะ หรือมีปัญหากับงานของคุณเอง แต่คุณจนถึงวันที่ สิบ พฤษภานะ แต่งานคุณเนี่ยก็แก้ไขอ่ะ แก้ไข ได้ ไม่ ไม่น่ามีปัญหาอะไรมาก เพราะมันจะมี กรอบของ ดาวที่อยู่ที่ตำแหน่งกัมมะอยู่แล้ว มันก็เลยแบบเกื้อหนุนกัน แต่ว่ามันจะมาผิด มันจะมาติดขัดตรงที่ว่า ช่วงวันที่ สิบสอง ถึง สิบสาม มีนาที่มันอยู่ในเรือนคู่ขัดแย้งกันน่ะ มันจะส่งผลในเรื่องของคำพูดคำจาบ้างก็ได้ หรือตัวเอกสารเนี่ยอาจจะมีปัญหาแต่คุณแก้ไขได้นะ ไม่ต้องกลัว อันนี้ก็ ไม่เท่าไหร่มันก็คือว่าพอเดี๋ยวได้กำลังของดาวพฤหัสบดีเนี่ยมาหนุนคุณอีก อันนี้ก็ไม่น่าเป็นปัญหาอะไรเรื่องงาน แต่สมมติว่าถ้าใครอยากลงทุนทำอะไรเนี่ย ก็แบบที่เคยบอกว่าให้ไปดูดวง ก่อนว่าลงทุนทำอะไรได้ไหม เพราะบางทีบางคนไม่อยากเป็นลูกจ้างใครละ อยากจะลงทุนอะไรเงี้ย เงินที่เก็บมาเนี่ย จะไปลงทุนทำอะไรดี ก็ไปดูดวงก่อน ไปว่าศึกษาวิธีการลงทุนก่อน ดูดวงว่ามีสามารถลงทุนได้ไหม ถ้าลงทุนได้คุณก็ทำ แต่ถ้าลงทุนไม่ได้คุณก็เอาเงินไปทำเป็นพวก ไปซื้อพันธบัตร ซื้อสลาก ซื้อกองทุนอะไรเงี้ย หรือไปออมทองก็ได้นะ นั่นแหละ มันก็อาจจะเกิด เกิดรายได้ให้คุณเอง แต่ไม่แนะนำให้ไปออกเงินกู้นะ มันไม่คุ้มกันหรอก ทีนี้ก็มาดูเรื่องของการเงินมั่ง เรื่องของการเงินน่ะ มันก็มี เขาเรียกนะ ค่าใช้จ่าย จุกจิกเยอะแยะเลย แล้วเฉพาะเดือนนี้มันมีเทศกาลสงกรานต์เนี่ย ก็เป็นงานสังสรรค์ งาน กินเลี้ยง หรือแม้กระทั่งค่าภาษีสังคมเองคุณก็มีค่าใช้จ่ายในการเดินทาง คือมันมีเยอะค่าใช้จ่ายจุกจิก คือคุณเองก็ต้องควบคุมค่าใช้จ่าย ให้ดีแล้วกัน เฉพาะเดือน คือเดือนนี้คุมค่าใช้จ่ายดี เพราะเดี๋ยวเดือนหน้าเนี่ยอาจจะมีรายจ่ายสำหรับลูกหลานอีกแล้ว มีค่าเทอมอีกแล้ว ค่าเทอม ค่าซื้อเสื้อผ้าอะไรเนี่ย อันนี้ต้องคุมกันให้ดีๆแล้วกัน เพราะช่วงเทศกาลคุณจะต้องใช้เงินกันเยอะอะไรประมาณนี้นะ ทีนี้ก็มาดูเรื่องของคู่ครองมั่ง สำหรับคนมีคู่นะ นะเตือนเลยเวลาเนี้ย ปัตตนิคุณน่ะอยู่ในตำแหน่งมรณะ หมายความว่า คนที่ สุขภาพแข็งแรงก่อนหน้านั้นน่ะคู่ครองคุณน่ะอาจจะมีโรค ภัยไข้เจ็บก็ได้ จะเกิดโรคภัยไข้เจ็บได้ในสองปีครึ่งเนี่ยต้องระวัง แต่จะต้องรักษากัน แล้วก็เอ่อให้ระวังเรื่องของอุบัติเหตุ ที่เห็นเห็นคือน่าจะเป็นเรื่องของเข่า ฟันกระดูก ระบบเส้นประสาทประมาณนี้ แล้วก็ในเรื่องของหน้าแข้งด้วย อันนี้ก็ต้องระวังเหมือนกันนะ เพราะบางทีหรือว่าภูมิแพ้อะไรมันจะเกิดขึ้นมา เราไม่รู้ต้องระวัง แม้กระทั่งเขาเรียกว่านะ อาจจะเกิดปัญหาความไม่เข้าใจกันก็ได้ มีความ อาจจะมีปากมีเสียงบ้างนิดๆหน่อยๆ อันนี้ก็ต้องระวัง อยากให้ระวังคือถ้ามันคือ ก็ได้นะ ค่อยๆพูดค่อยๆจากันแล้วกัน จะได้ไม่ต้องทะเลาะกันนะนะ ยังไงเป็นคู่กันแล้วอ่ะ ต้องคุยกันดีๆ อันนี้คนมีคู่ไปแล้ว ส่วนคนไม่มีคู่ตอนนี้นะมองว่า อะไรนะ มองว่า เอ่อ ยังอย่าเพิ่งไปรีบมีคู่เลยตอนเนี้ย เพราะว่าเขาเรียกตำแหน่งอยู่ตำแหน่งที่ไม่ดี ถ้าสมมติถ้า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 เจอเนี่ยอาจจะเจอคนที่มีเจ้าของก็ได้ หรือคนที่มีโรคประจำตัว แม้กระทั่งอาจจะคนชาวต่างชาติก็เป็นไปได้งั้นน่ะ อันนี้ก็ระวังแล้วก็เป็นคนที่ขี้หึง ก็เป็นไปได้นะ อันนี้ก็มองนี่ภาพนี้นะสำหรับคนที่คิดจะ ที่คนที่ยังไม่มีคู่ครองนะ ถ้าเจออาจจะเป็นลักษณะแบบนี้ แต่ก็ให้ใจเย็นๆค่อยๆดูกันไป แล้วก็คนที่ดูเขาเรียก หาคู่ผ่านแอปนี่ก็ต้องระวังเหมือนกัน เพราะว่าถ้าเจอคนดีก็ดี ถ้าเจอคนไม่ดีเนี่ยมันก็จะมีเรื่องการถูกหลอกลวงเสียเงินเสียทองอะไรเนี้ย ก็ต้องว่ากันไปแต่ละเคสนะ แต่นักก็มองว่าถ้าการหาคู่ชีวิตเนี่ยมันหายากนะ เราต้องดูหลายๆอย่างประกอบ หนึ่ง ครอบครัวของเขา ครอบครัวของคุณ แล้วก็ต่างชาติต่างศาสนาไหม มันจะมีข้อจำกัดของศาสนาของแต่ละศาสนาเขาจะไม่เหมือนกัน แล้วก็นิสัยของคนสองคนน่ะ จะเข้ากันได้หรือเปล่า และส่วนคนที่ ผิดหวังเรื่องความรักมาเนี่ย ไปดูดวงเถอะค่ะ คุณจะเห็นว่าในดวงชะตาคุณน่ะเป็นยังไงบ้าง ถ้ามันมีคู่แล้วไม่ดี หรือดวงไม่มีคู่เนี่ย ก็ให้ไปโฟกัสในเรื่องของงาน เงิน และการเลี้ยงดูพ่อแม่เถอะ อันนั้นคุณจะมีความสุขนะ อันนี้ก็ ฝากไว้กัน ทีนี้เรื่องของสุขภาพบ้าง สุขภาพก็เป็นเรื่องของอุบัติเหตุ เล็กๆน้อยๆ มีปาก ปุ๊บ เจ็บปากร้อนในไหม โรคกระเพาะไหม ท้องเสียอะไรประมาณนี้ ความเครียด เข่า ฟันกระดูก ระบบประสาทหน้าแข้ง แล้วก็ เป็นในเรื่องของ ความเครียด ความเครียดก็คือเนี่ยไปทำกิจกรรมคลายเครียดคือดูหนังฟังเพลงร้องเพลงอะไรก็ว่ากันไปเต้นก็ว่ากันไปแล้วก็อย่างคือนั่งสมาธินะคะ อันนี้ที่หัวข้อหลักๆนะก็พูดไปแล้วทีนี้ก็ขอเตือนว่าถ้าการที่ไปดูหมอและคุณถูกทักว่าเออคุณมีเคราะห์นะต้องสะเดาะเคราะห์นะ น้าหมอก็ว่า เข้าใจว่าคนที่ถูกทักเนี่ยจะ กรุณามีแค่ ตกใจก็ได้ ถ้ามันเกิดอย่างนั้นคุณ ไปวัดไปวัดไปทำบุญถวายสังฆทานก็ได้ค่ะ คุณอาจจะได้สบายใจขึ้น สองคือก็กลับไปขอพรพ่อแม่หรือคนที่เลี้ยงคุณมาตั้งแต่เล็กอะ ไปล้างเท้าเขาแล้วขอพรเขาเอาน้ำล้างเท้าเขามาอาบที่ตัวคุณ สามคือผ้าถุงแม่คุณครอบตั้งแต่หัวจรดปลายเท้า สี่สิ่งที่ใกล้ตัวพวกคุณคือการสวดมนต์นั่งสมาธิ สิ่งพวกคือที่ การแต่การสวดการสวดมนต์นั่งสมาธิเนี่ยต้องใช้ระยะเวลาปฏิบัตินะคะ ก็จะช่วยพวกคุณได้แต่พวกคุณก็จะเป็นคนรู้เองว่าช่วยคุณในเรื่องอะไร อันนี้ก็คือ ก็ต้องไปทดลองทำกันดู สุดท้ายเนี่ยนะหมอก็มองว่า ชีวิตของคนน่ะคือการเดินทาง ถนนของทุกคนจะไม่เหมือนกันบางคนก็โรยด้วยกลีบกุหลาบอันนั้นเขาก็โชคดีของเขาไปส่วนบางคนอ่ะถนนขาดถนนเป็นหลุมเป็นบ่อก็เรียกนะ ถนน ขรุขระบ้าง ถนนดินถนนแบบลูกรังถนนขึ้นเขาบ้างเนี่ย มันเป็นอุปสรรคสำหรับพวกคุณทุกคนเลยแต่น้ามองว่าถ้าทุกคนเนี่ยผ่านพ้นไปกันได้นะ ชีวิตพวกคุณก็แกร่งขึ้นกันอีกระดับหนึ่งเลยอ่ะ ก็ขอเป็นกำลังใจทุกคนนะคะจงยิ้มให้ตัวเองไม่ต้องรอยิ้มจากคนอื่นยิ้มของตัวเองอ่ะจะเป็นพลังงานบวกให้พวกคุณต่อสู้กับอุปสรรคต่างๆได้ ก็อยากฝากบอกกับทุกคนว่าจงรักษาศีลสวดมนต์นั่งสมาธิ ตามวันเวลาที่คุณแต่ละคนสะดวกจะทำให้เกิดปัญญามีสติในการแก้ไขปัญหาต่างๆที่เข้ามากระทบตัวคุณนะคะ เอ่อถ้า ในระหว่างอัดคลิปมีเสียงของน้องหมาข้างบ้านอะไรประมาณนี้ ก็ ก็ขอโทษไว้ณที่นี้ด้วยก็ไว้เจอกันคลิปหน้าก็ขอให้ทุกคนพบแต่ความดีไม่มีความทุกข์นะคะขอบคุณที่ทุกคนเข้ามาชมคลิปค่ะขอบคุณค่ะ